สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุคูสู่คนสบายดีไหมคะวันนี้ยายชมพูมาทำอะไรคะวันนี้ยายชมพูมาโปรโมทสินค้าแก้สิวแก้ฝ้านะคะหน้าสวยหน้าใสนะคะเป็นสบู่ทองคำคำคำใช้ก่อนอาบน้ำไม่ใช่ใช้ตอนอาบน้ำตอนเช้านะคะใช้ตอนเช้าแล้วก็มาตอนเย็นตอนที่เราอาบน้ำนะคะใช้เป็นประจำนะคะหน้าจะสวยจะใสจะขาวนะแม่ราคาการันตีแล้วของแท้ต้องมีเสียงนาฬิกานะคะอย่าลืมนะคะใช้ครีมสบู่สบู่ทองคำอาบน้ำตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นนะคะอย่าลืมนะคะอันนี้ก็เป็นครีมแก้ฝ้าครีมแก้ฝ้าหน้าสวยหน้าใสหน้าขาวโจ๊ะโพะนะคะเป็นครีมแก้ฝ้าแก้สิวใช้แล้วหน้าจะเนียนขาวสวยน่าจะสวยจะใสนะคะเป็นครีมถนอมผิวแก้สิวแก้ฝ้าค่ะใช้ตัวแรกนะคะ แล้วก็มาตัวที่สองนะคะตัวที่สองเป็นครีมแก้สิวแก้ฝ้าใช้เป็นประจำหน้าอ่อนลงสิบปีหน้าจะออกเป็นสีชมพูออร่าหน้าสวยหน้าใสหน้าขาวโจ๊ะโพะเลยนะคะอย่าลืมนะคะคนไหนเป็นสิวเป็นฝ้าอยากฝ้าหายอยากสิวหายแอดมาหายายชมพูหายแน่นอน ผิวสวยหน้าสวยหน้าใสหน้าขาวออกเป็นสีชมพูออร่านะคะทาบางๆนะคะตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นนะคะก่อนนอนนะคะตอนเช้าตอนเย็นก่อนนอนนะคะทาบางๆนะคะแล้วก็เป็นครีมแก้ฝ้าเหมือนกันตัวนี้ครีมแก้ฝ้าแก้สิวแก้ฝ้าเหมือนกันนะคะมันเป็นเซตของมันมันเป็นเซตของมันนะคะคนไหนใช้เป็นประจำหน้าเด็กลงสิบปีหน้าจะอ่อนลงเป็นสิวเป็นฝ้าเป็นกระเป็นไรหน้าก็จะหายนะคะอย่าลืมนะคะใช้เป็นประจำรับรองฝ้าหายแน่นอนอย่าลืมแอดมาหายายชมพูนะคะอย่าลืมนะคะ ใช้ครีมแก้สิวแก้ฝ้าหน้าสวยหน้าใสหน้าขาวโจ๊ะโพะนะคะอันนี้ก็เป็นครีมกันแดด ครีมกันแดดนี่มีแบบว่าอย่างดีเลยครีมกันแดดนี่อย่างดีแบบครีมกันแดดที่ดีมากมันเป็นแบบว่ามีอะไรที่พิเศษมากๆพิเศษอะไรรู้ไหมคือมันเป็นครีมกันน้ำกันฝ้า กันแดด กันความขี้เหร่ใช้แล้วจะสวยจะใส น่าจะขาวน่าจะออกเป็นสีชมพูออร่าอ่องต่องนะคะหน้าขาวสวยหมวยเฮงขาวกว่าแขนเลยเห็นไหม เมื่อก่อนนี่หน้าดำขี้มิ หน้าดำกว่าแขนอีกเดี๋ยวนี้หน้าขาวหน้าขาวกว่าแขนอีกโอ้ค่อยละงึดไหลเออครีมเขาดีจริงๆไม่มีสารสเตียรอยด์ไม่มีสารกันบูดไม่มีสารกันเสียใช้แล้วสวยหมวยเฮงร่ำรวยเออสวยผัวรักผัวหลงนะคะอย่าลืมนะคะเป็นครีมแก้สิวแก้ฝ้านะคะอย่าลืมนะคะนี่เป็นครีมกันแดดกันแดดกันฝ้ากันน้ำเออกันความขี้เหร่ใช้เป็นประจำสวยใช้ทาบางๆทาบางๆแล้วแต่งหน้าแต่งหน้าออกไปข้างนอกเจ้านายก็จะรักเจ้านายก็จะหลงอือฮึ เพราะว่าเราสวยแล้วไง สมัยก่อนนี่นะ หน้าดำขี้มิ ไปทำงาน ไปทำงานเจ้านายก็บอกไม่สวย คนนี้อะไรมาทำงานไม่แต่งตัวสวยเลยหน้าก็ดำขี้มิ เออ เจ้านายไม่รัก เจ้านายไม่ชอบ เจ้านายไม่ปลื้ม พอไม่ใช้ครีมที่ยายชมพูรีวิว เจ้านายปลื้ม เจ้านายปลื้ม เจ้านายรัก เจ้านายหลง เออไหม <laughs> เจ้านายก็จะให้แบบว่าโบนัสเยอะๆ เออ เงินเดือนก็จะขึ้น อืม เวลาเดินไปข้างถนน ผู้บ่าวเห็นผู้บ่าวก็จะหันบุ๊บ เลย เออ เพราะว่าหน้าสวย หน้าใส หน้าขาวโจ๊กพก จริงๆนะ จะบอกให้ใช้เป็นประจำ อย่าลืมนะคะ เป็นครีมแก้สิวแก้ฝ้า อืม นี่ ตัวนี้ก็คือสบู่ทองคำใช้ตัวแรก ตัวที่สองเป็นครีมแก้สิวแก้ฝ้าใช้เป็นเซตมานะคะ หรือจะแบบว่าคนไหนไม่เป็นสิวไม่เป็นฝ้าก็ใช้ได้ ใช้เป็นประจำหน้าอ่อนลงสิบปี อย่าลืมนะใครอย่าลืมค่ะ จริงๆนะ ของดี ของดี ฉันมีของดี ที่เธอใช้แล้วจะหลง ทั้งรักทั้งหลง พะวงหนักหนาโบยเลยสมัยแต่เลยอย่าลืมนะคะ เป็นครีมแก้สิวแก้ฝ้านะคะ ใช้สบู่ สบู่ล้างหน้าตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นนะคะ เป็นครีมใช้ตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นนะคะ ก่อนออกจากบ้าน ก่อนออกจากบ้านก็ใช้ แล้วเข้ามาจากบ้านก่อนนอนก็ใช้นะคะ นี่เป็นครีมเหมือนกัน ครีมแก้ฝ้า แก้สิวแก้ฝ้า ใช้ตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นนะคะ อย่าลืมนะคะ